คุณผู้ชมคะสถานการณ์น้ำท่วมในไทยปีนี้นะคะถึงแม้ว่าภาครัฐเนี่ยจะออกมายืนยันแล้วว่าจะไม่หนักเท่าปี ห้าสี่ แน่นอนนะคะเพราะว่าปริมาณน้ำเนี่ยน้อยกว่ามากค่ะแต่ก็ยังไม่สามารถคลายความกังวลให้ใครหลายคนได้นะคะเช่นเดียวกับนักแสดงรุ่นใหญ่ค่ะคุณบีธีรพงศ์นะคะที่เขาก็หวั่นว่าจะเกิดน้ำท่วมหนักซ้ำรอยเดิมค่ะ โดยนักแสดงรุ่นใหญ่คุณบีธีรพงศ์นะคะก็ได้ออกมาโพสต์ภาพเมื่อครั้งน้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วก็สภาพความเสียหายในบ้านนะคะพร้อมกับเล่าเรื่องราวในตอนนั้นค่ะว่าเขาได้สร้างกำแพงแล้วก็โหมกระสอบทรายเป็นร้อยๆลูกอย่างที่ทางการแนะนำมาแต่ก็ไม่สามารถต้านอะไรได้เลยนะคะของส่วนใหญ่ยกขึ้นชั้นสองหมดค่ะยกเว้นแต่พวกตู้พวกสไลด์บอร์ดนะคะโบราณที่ขนมาจากอังกฤษทั้งใหญ่แล้วก็หนักอายุก็เป็นร้อยปีค่ะก็ไม่สามารถขึ้นผ่านบันไดได้นะคะซึ่งวันที่น้ำเข้าบ้านนั้นตัวเขาเนี่ยก็นอนไม่หลับทั้งคืนเลยค่ะเพราะคอยเอาไฟฉายเนี่ยไปส่องดูระดับน้ำที่ยังคงเพิ่มปริมาณอยู่เรื่อยๆขณะที่คนในหมู่บ้านได้สละบ้านตัวเองไปอยู่ที่อื่นกันหมดนะคะเหลือไว้แต่น้องหมาข้างถนนแล้วก็น้องหมาที่เลี้ยงที่เจ้าของเนี่ยทิ้งไว้ค่ะให้ผจญชะตากรรมเอาเองเสียงหอนดังทั้งคืนจนวันรุ่งขึ้นนะคะปริมาณน้ำในบ้านเขาก็ได้ขึ้นเลยชั้นพักของบันไดมาสองขั้นเห็นเฟอร์นิเจอร์บางส่วนลอยมาอยู่ในห้องรับแขกค่ะระดับน้ำในบ้านเนี่ยสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรแต่ที่ถนนหน้าบ้านสูงถึงสามเมตรนะคะ นอกจากนี้ค่ะนักแสดงรุ่นใหญ่ก็ยังเผยอีกว่าน้ำท่วมครั้งนั้นเนี่ยประเมินความเสียหายเกินห้าล้านบาทรถจมไปสองคันแล้วก็ไม่คิดเลยนะคะว่าจะได้ขับเรือยางเครื่องเอาท์บอร์ดบนถนนหน้าหมู่บ้านทั้งยังได้ช่วยเหลือน้องหมาเอาไว้สี่สิบตัวค่ะแล้วก็กระต่ายอีกหนึ่งตัวแต่สำหรับตอนนี้เขาก็ได้แต่ลุ้นนะคะว่าน้ำจะมาอีกครั้งหรือเปล่าโดยเจ้าตัวก็ยังย้ำทิ้งท้ายไว้ค่ะว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบตอนนั้นขึ้นอีกเพราะว่านรกมากเลยล่ะค่ะ